ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่านสุผู้สุคนครับวันนี้วสันต์ได้เตรียมกันได้มาพบมาพ้อพี่น้องคือเก่าครับผม ครับนี่ค่ะคือลานหาดกุดเดือบริการล้างรถนะครับเนาะ หาดกกเดือนะครับ อยู่แถวสะพานบ้านนาวอยนะครับเป็นตกบ้านนาวอยนะครับ เป็นลานเปิดไม้นะครับลานเปิดล้างรถนะครับลานรถ โดยระบบตู้อัตโนมัตินะครับ แวะมาใส่บริการเด้อพี่น้องเด้อ ครับ มีระบบโฟมระบบหยังเรียบร้อยนะครับล้าง อัดฉีดเรียบร้อย ทุกอย่างแบบอัตโนมัติโดยที่บ่ต้อง จ้างคนล้างครับแต่ล้างเอาเองเจ้าของนะครับ แต่ว่า ใช้ระบบน้ำ ระบบอัตโนมัติเลยนะครับ นี่คือต้นเดือนะครับ ที่เอิ้นว่าหาดกกเดือนะครับ ต้นเดือใหญ่โบราณของเฮาแต่ก่อน ครับฟางนี่ก็เป็นต้นกระบกนะครับต้นบกใหญ่ ครับก็สิพามาเบิ่งต้นบักเดือนะครับต้นบักเดือป่านะครับ ที่อยู่ในสวนของเพิ่นครับอยู่ใกล้ๆหม้องล้างรถเพิ่นนะครับเป็นบักเดือป่าอายุ ประมาณ100ปีขึ้นครับผมว่าเจ้าของเพิ่นว่าเห็นเลยนะครับแต่เป็นเด็กน้อยมาเห็นอายุเพิ่นก็50-60ปีแล้วครับ ก็60ปีแล้วมันเป็นต้นบักเดือที่อยู่คู่กับมากับสวนแห่งนี้นะครับผม ครับต้นบักเดือนี่ก็เป็นต้นไม้ขนาดกลางนะครับบ่สูงบ่ต่ำ เป็นขนาดกลางเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ สรรพคุณทางยาก็เป็นยาแก้ท้องร่วงแก้ไอนะครับ เป็นยาสมานแผลนะครับ เป็นยาสมานแผลในการรักษาก็มีหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็เป็นไม้มงคลนะครับปลูกไว้เป็นไม้มงคล ประดับบ้านประดับเรือนนะครับเนาะ ต้นไม้นี้อายุยืนครับอายุยืนอยู่ในน้ำได้อยู่ในบกได้นะครับบ่มีปัญหานะครับเรื่องการ อาศัยอยู่ของมันนะครับ ถัดมาก็สิเป็นต้นกระบกนะครับ ต้นกระบกนี่เป็นไม้สูงครับไม้สูง อยู่ประมาณ30เมตรขึ้นนะครับแล้วก็เป็นไม้เนื้อแข็งครับโบราณแต่ก่อนเวลา สิเฮ็ดเรือนนี่เขาบ่เอาไม้กระบกมาเฮ็ดเรือนนะครับเฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนมันแก่นตอกตะปูบ่เข้าครับ ก็เป็นเคยอัลมอนด์อีสานนะครับเนาะ เป็นยาบำรุงไขคอบำรุงไตนะครับเป็นยาแก้ผดผื่นคันโดยเอาแก่นมาครับเอาแก่นมาต้มแก้ผื่นคัน แล้วก็ยาบำรุงไขคอก็เอาเม็ดมากินครับ มันเป็นยาเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงแข็งแกร่งครับผม ครับก็เป็นต้นไม้อีกต้น หนึ่งนะครับหรือชนิดหนึ่งนะครับที่คนอนุรักษ์ไว้นะครับก็คือต้นมะเดื่อนะครับต้นมะเดื่อป่า แล้วก็ต้นกระบกนะครับเป็นไม้ที่อนุรักษ์ไว้เพราะว่าตอนนี้ใกล้สิสูญพันธุ์แล้วนะครับบ่ค่อยมีคนปลูกบ่ค่อยมีคนนิยมปลูกไว้นะครับและเป็นไม้ที่หายากครับต้นไม้ ขุดล้อม ก็คือมีราคาแพงครับซุมื้อครับก็อนุรักษ์ไว้เนาะครับช่วยกันนะครับเด้อ
ครับนี่ก็เป็นหม้องนั่งพักผ่อนหย่อนใจของเพิ่นนะครับเนาะ ได้มานั่งเบิ่งป่าครับเป็นสระ ป่าแบบ ขุดไว้แล้วก็มีต้นไม้แบบธรรมชาติคือกับห้วยโบราณเราแต่กี้ครับ ห้วยโบราณเราเป็นฝั่งเป็นเฟื่อยซี้ มีธรรมชาติให้เบิ่งครับแถวนี้ อยู่หม้องล้างรถนี่ล่ะแต่มีหยังหลายๆอย่างให้เบิ่งนะครับมีต้นไม้ใหญ่ๆให้เบิ่งมี แบบธรรมชาติครับน้ำไหลผ่าน เพิ่นเฮ็ดศาลาน้อยไว้อันหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ได้เฮ็ดเบิ่ง ให้นั่งเบิ่งธรรมชาติเดี๋ยวบางเทื่อก็มีปลามีหยังมาอยู่นะครับ ปลามาขึ้นตอนนี้ปลามันเข้าไปนำน้ำออกไปนำน้ำครับเดี๋ยวกลับมาเพิ่นว่า ปลามันรู้คือหยังเพิ่นว่า เป็นต้นไม้ใหญ่ๆหลายชนิดนะครับอยู่นี่ ฝั่งนั้นสิเป็นต้นประดู่ ประดู่ครับประดู่ใหญ่เลยครับ ต้นประดู่กับต้นอิหยังน้อนั่นเนาะ ต้นบักม่วงต้นกระโดนครับต้นกระโดนใหญ่ ฝั่งนั้นนะครับก็อยู่ฝั่งนี้นี่เป็นต้นกระบก ต้นจิกจิกน้ำกระโดนน้ำต้นกระบกต้นเดือครับฝั่งนี้ ธรรมศาสตร์อยู่ บ้านๆหมู่เรานะครับเนาะ แบบบ้านๆเลย ต้นยูคานี่ก็เกิดเองครับอยู่กับกอไผ่ครับมา
ครับก็หลังจากพาพี่น้องเมืองต้นไม้แล้วนะครับก็ สิมาโฆษณาให้เพิ่นแหน่นะครับเนาะผู้เจ้าของร้านเพิ่น โฆษณาชื่อร้านให้เพิ่นแหน่เพิ่นว่าก็เป็นร้านเปิดใหม่นะครับอยู่แถวๆบ้านนาว้อยนี่แหละครับอยู่ทางเป็นตกสะพานนะครับถ้ามาทาง จากบ้านนาว้อยเองครับ คันมาจากสี่แยกนาเจริญก็อยู่ขวามือครับอยู่ก่อนที่ถึงบ้านนาว้อยครับผม เป็นร้านเปิดใหม่นะครับร้านล้างรถครับร้านแบบตู้อัตโนมัติครับหยอดเหรียญหยอด แบงก์ก็ได้ครับตั้งแต่20 บาทขึ้นไปนะครับ จนฮอดพันก็ได้ล้างไปเรื่อยๆจนน้ำหมดก็ได้ครับบ่มีปัญหาครับเรื่องล้างสะอาดครับ ก็เป็นการโฆษณาให้เนาะครับเนาะบ่เป็นหยังนะครับพี่น้องใช้บริการได้นะครับเนาะตลอด24ชั่วโมงเจ้าของเพิ่นอยู่เรือนทุกมื้อครับ แล้วก็ บริการดีเยี่ยมนะครับน้ำสะอาดครับน้ำเจาะน้ำบาดาลแบบสะอาดบ่ต้องมี กรดมีหยังนะครับสบายๆนะครับสไตล์การล้างรถแบบตู้หยอดเหรียญนะครับผม เป็นแนวทางอีกอย่างนึงครับก็กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้กับช่องวสันต์ดาวเทียมนำแหน่นะครับเด้อ กับรายการคนกับป่ามื้อนี้พาทะเลถลายแน่ครับพามาเบิ่งวิธีล้างรถพามาเบิ่งต้นไม้นะครับกับมื้อใดว่างๆก็สิพาไป เที่ยวชมสวนของพี่น้องอีกหลายๆท่านนะครับที่มีคิวรออยู่แต่ว่าเกิดทางเข้าสวนไปบ่ได้นะครับก็เลยต้องหยุดไว้ก่อน เข้าสวนยากครับตอนนี้รถติดลมนะครับ ไปไสยากนะครับก็ลำบากก็คิดฮอดพี่น้องอยู่ผู้เพิ่นโทรมาหากระเด็นนะครับก็ขอขอบคุณครับผม